สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับปาล์มและปุ๋ยอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีไม้เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนะผมราคายังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับผมจัดเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายวันแม่นะครับผมราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม
สั่ง
สั่งห้าต้นจัดแถมให้หนึ่งต้นนะครับสั่งสิบต้นจัดแถมให้สองต้นนะครับผมมีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม้บางชื่อนะครับจะไม่ซ้ำกับโปรโมชั่นรอบที่แล้วก็มีนะผมเป็นไม้ใหม่เข้ามานะครับผมสวยมากนะครับชื่อแปลกๆนะครับผม
แต่ก่อนที่จะจะเป็นไม้ร้อยห้าสิบก็จะเป็นตัวนี้ก่อนเนาะ
ใช่ครับผมนี่ครับปาล์มกับปุ๋ยมีไม้หนึ่งกระถางมาฝากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าเต่ารัตนชัยนะครับผมต้นนี้นะครับสวยมากนะผมอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้เต่ารัตนชัยนะครับผมราคาอยู่ที่
สองร้อยยี่สิบจัดส่งฟรีจ้า
ครับผมมีมาฝากหนึ่งกระถางนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม
ค่ะ อ่า เรามาเริ่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองกันนะจ๊ะ ต้นนี้เป็นต้นแรกเลยเนาะ ต้นนี้คือกุหลาบขาวค่ะ กุหลาบขาวที่อยู่ในไซส์หกนิ้วนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลย ลายเด่นๆอย่างนี้แหละค่ะ กุหลาบขาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรี เช่นเดิมจ้า กุหลาบขาวนะคะ
ครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าอินทรรังสรรค์นะครับสวยมากนะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับอินทรรังสรรค์นะครับผมเป็นไม้ใบยาวนะครับกัดสีเหลืองทองนะครับผมต้นนี้สวยมากความยาวของใบประมาณสี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับผม
สวยเนาะ
ใช่สวยมากนะครับกัดสีได้สวยมากใบยาวได้สวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะครับผมอิน
ยัง อ่ะค่ะ
อินทรรังสรรค์นะครับนี่ครับสวยมากนะผมยังเป็นไม้หายากอยู่นะครับรีบได้รีบเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ และโปรโมชั่นก็ยังเป็นโปรโมชั่นเดิมอยู่ค่ะเนาะส่วนที่ปุ๋ยถือต้นนี้คือ สุพรรณหงส์ใช่ปะ
ใช่ครับ
สุพรรณหงส์ค่ะ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดิมนะคะพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งห้าแถมหนึ่งสั่งสิบแถมสองยังเป็นโปรโมชั่นเดิมให้อยู่จ้า สุพรรณหงส์สวยๆเลย
ปกติสุพรรณหงส์จะไม่มีไซส์นี้มานะผมรอบนี้พิเศษเลยคือได้ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมานะครับ
ใช่ค่ะ
ปกติจะมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับผม
แล้วก็ต้นนี้สวยแล้วเนาะ
สวยมากนะครับ
สุพรรณหงส์ค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะครับต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มข้างบนนะครับเนี่ยเป็นต้นเดียวนะผมแต่ว่าข้างบนคือแตกพุ่มออกมาหลายกิ่งหลายช่อเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากิ่งห้าช่อนะผมเป็นพุ่มข้างบนแบบนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ดอยปุยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ห่างหายไปพักนึงแล้วนะดอยปุย
ใช่ห่างหายไปพักหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ ดอยปุยส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้มาค่ะ ห่างหายไปพักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับร้านของเราเนาะ
ใช่นะครับ
ส่วนที่ปุยถือต้นนี้คือลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้มีความแปลกและความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องมีแค่หนึ่งกระถางใช่ไหม
ใช่ครับผมทั้งสวนมีแค่หนึ่งกระถางนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีจำนวนนะครับผมมีเพียงกระถางเดียวนะครับ
ใช่เลย ต้นนี้เลยค่ะ ลูกไม้ พี่ๆท่านไหนชอบลูกไม้ก็หยิบได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆทรงพุ่มไปแล้วนะคะ เพราะน้องมีถึงสามช่อเลย
นะครับแล้วก็นี่ครับดูดูข้อของใบนะครับเป็นสีแดงนะครับผมสวยมากแปลกมากนะครับ เนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ ใบลักษณะจะเป็นใบตรีนะครับ นี่ครับดูลวดลายดูสีนะครับ สวยมากแล้วก็มีถึงสามช่อนะครับ
ใช่ค่ะ สามช่อสวยๆด้วยเนาะ
ใช่ครับสวยมากมีเพียงหนึ่งกระถางแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกไม้จ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมคลิป ที่แล้วนะผมคลิปก่อนๆมีคุณลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันนะครับวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้อีกแล้วนะครับผมต้นนี้สวยมากความสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับจตุรพักษ์พิมานนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ
นี่ส่วนที่ปุ๋ยถือ ต้นนี้หายากมากๆค่ะ หายากยังไง เพราะปกติจะมีมาแต่สาวิตรีใช่ไหมคะ แต่ต้นนี้คือ โมนาลิซาค่ะ
โมนาลิซานะครับ
ใช่ค่ะ โมนาลิซามีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสามยอดแบบนี้เลย
ใช่ครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางแล้วก็หนึ่งกระถางสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่มีจำนวนนะคะ หมดแล้วหมดเลยจริงๆ โมนาลิซาจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ
เป็นไม้หายากนะครับโมนาลิซานะครับผม
ใช่ค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า Lady Bug นะครับผม Lady Bug นะครับที่แปลว่าแมลงเต่าทองนะครับต้นนี้สวยมากมีมากถึงสามช่อนะครับผม กระถางสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับ Lady Bug เป็นไม้ไม่มีจำนวนนะครับผมเป็นไม้ที่ทำยากทำจำนวนได้ยากมากนะครับผมต้นนี้กระถางหกนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม
สีสวยแล้วนะ
สีสวยมากนะครับ Lady Bug นะครับผมที่แปลว่าแมลงเต่าทองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ต้นนี้คือ อะไรนะ
เขี้ยวหนุมาน
เขี้ยวหนุมานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้มีสามช่อเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เขี้ยวหนุมานเป็นไม้แพงนะคะ ไซส์ใหญ่เราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ไซส์แปดนิ้วสามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นไซส์ย่อมเยานะคะ ไซส์ราคาประหยัดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ เขี้ยวหนุมานจ้า สวยๆแบบนี้เลย
คลิปก่อนมีคุณลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันนะครับ
จ้ะ
วันนี้น้องปุ๋ยก็ได้จัดมาให้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระรามแปดนะครับผมพระรามแปดก็เป็นไม้ใบยาวเช่นเดียวกันกัดสีเหลืองทองนะครับสวยมากนะครับผมใบยาวปกคลุมกระถางเลยนะครับผม พระรามแปดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
เมื่อคลิปที่แล้วมีพี่ๆหลายท่านที่ไม่ทันพระรามแปดนะจ๊ะ คลิปนี้ปุ๋ยก็หยิบมาให้แล้วจ้ะ ถ้าพี่คนไหนไม่ทันก็หยิบเลยนะจ๊ะ พระรามแปดเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนต้นนี้คือยูโรป้าค่ะ ยูโรป้าสวยๆเลย
ต้นนี้สวยมาก
ใช่ กำลัง เอ่อ กำลังเริ่มกัดสีแล้วเนี่ย เนาะ
ใช่
ว่าไม้จะกัดเป็นสีชมพูค่ะ
ใช่ครับผม เป็นสีชมพูลายเด่นชัดเจนนะครับ
ยูโรป้า ใช่ค่ะ สวยๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ สั่งห้าแถมหนึ่ง สั่งสิบแถมสองค่ะ
นะครับเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรให้ก่อนเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม
หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยจ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับความหมายของรัศมีจันทร์ก็คือแสงของพระจันทร์นะครับผม นี่ครับแสงของพระจันทร์นะผมคือความหมายของรัศมีจันทร์นะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ
ต้องรับไปคู่กันกับต้นนี้เนาะ
ใช่ครับผมต้องรับไปคู่กันกับลุงทิวานะผมลุงทิวาความหมายของเขาก็คือแสงของพระอาทิตย์นะผมต้นนี้แสงของพระอาทิตย์นะครับผมต้นนี้แสงของพระจันทร์นะครับสวยมากนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบจัดส่งฟรี สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆดูลุ่งที่วาที่มือปุ๋ยนะคะ สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ กัดสีแบบ หวานแจ่มเลย หวานแจ่ม
กัดสีแบบสวยๆเลยนะครับ
<laughs> สีแบบหวานแจ่ม สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ลุงที่วาเนาะ สั่งต้องสั่งคู่กับอะไรนะ
รัศมีจันทร์นะครับ
รัศมีจันทร์โอเคค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเท้าชัยเสนนะครับต้นนี้สวยมากนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับ เท้าชัยเสนนะครับเป็นไม้ที่กัดสีชมพูนะครับผมแล้วก็เป็นไม้เก่าแก่ไม้โบราณนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยมากนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับเท้าชัยเสนนะครับนี่ครับดูสีชัดๆนะครับผมแล้วก็ดูลายนะผมลายแปลกสีสวยนะครับ เท้าชัยเสนนะครับ
น้องกัดเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วเนาะ
ใช่ครับผมต้นนี้กัดสีแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนที่ปุ๋ยถือคือ นางลาวทองค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นางลาวทอง ไม้สีเขียวเหลืองใบยาวบิดเกลียวเล็กน้อยแบบนี้เลยค่ะ มีเขาเรียกมีอะไรนะ มีติ่งด้วยเหรอ
ใช่ครับมีหูนะครับ
มี มีหู มีหู มีติ่งด้วย ลาวทอง
นี่ครับ ต้นส่วนต้นนี้คือ
อะไร
หยาดมณีนะผมลักษณะจะคล้ายๆกับนางลาวทองนะครับมีหูเหมือนกันนะครับผมมีติ่งมีหูเหมือนกันนะครับผมแต่แตกต่างกันที่สีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นางลาวทองสีจะออกไปทางสีเหลืองทองนะครับส่วนหยาดมณีจะออกไปทางสีแดงสีเหลืองสีส้มนะครับมีหลากสีเลย
ใช่ หลากสีหลากสันเลยเนาะ
ปามว่าถ้ารับไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับผมต้นนี้ นางลาวทองนะครับต้นนี้หยาดมณีนะผมลักษณะเหมือนกันนะครับผมแต่แตกต่างกันที่สีนะครับสวยมากนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ <coughs> ส่วนตัวนี้คือ สร้อยระยะ
สร้อยระยะนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ปุ๋ยเป็นต้นที่หนึ่งนะคะ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยเนาะสร้อยระยะนานๆทีจะได้มานะคะพี่จ๋าเพราะว่าสีของน้องอะ่ะ ตัวนี้คือกัดสีแบบชัดเจนแล้วปกติสร้อยระยะจะออกไปทางแบบขาวๆซีดๆหน่อยเนาะ
ใช่เป็นไม้ที่กัดสียากนะครับ
ใช่ แต่คือที่ปุ๋ยกับปาล์มหยิบมาคือกัดสีแล้วนะคะ กัดสีสวยแล้ว
กระถางที่น้องปุ๋ยถือจะเป็นกระถางที่หนึ่งนะครับผมต้นจะใหญ่กว่า กระถางที่สองนะครับแต่สีจะกัดน้อยกว่ากระถางที่สองนะครับผมให้ดูกระถางที่สองนะครับจะกัดสี
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
ออกสีชมพูอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนต้นที่หนึ่งก็คือน้องต้นใหญ่แต่กัดสียังไม่ชัดเท่าต้นที่สองที่น้องปาล์มถือค่ะ
ครับผมหรือจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้
เนี่ย หรือจะรับไปตั้งคู่เลยก็ได้นะคะสร้อยระยะหนึ่งกับสองสร้อยระยะค่อนข้างหายากเช่นกันนะคะพี่จ๋า เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่ที่ทำจำนวนยากเนาะ
ใช่ครับ ทำจำนวนได้ยากแล้วก็ โตช้านะครับ
ใช่โตช้า แล้ววันนี้ปุ๋ยกับปาล์มได้หยิบมาสองกระถางเท่านั้นนะคะพี่จ๋า
รีบได้รีบเลยนะครับ
ใช่ค่ะสร้อยระยะค่ะ
ต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าตรีบาหลีนะครับ สวยมากนะครับผมตรีบาหลีนะครับผมสวยมากเป็นใบตรีนะครับ กัดสีได้สวยมากนะครับ
สวยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะอืมใหญ่ใหญ่มาก
ต้นใหญ่ นะครับ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีฮาวายนะครับผมรับไปตั้งคู่กันสวยมากนะครับ สวยมากเด่นมากนะครับผมนี่ครับต้นนี้ตรีฮาวายนะครับตรีฮาวายจะออกไปทางสีแดงนะครับผม
ใช่ค่ะ
ดูลักษณะของ
ของใบ
ใช่ลักษณะของใบสีสวยนะครับผม
แล้วก็นี่อันนี้ตีตีอะไรนะบาหลีใช่ไหม
อันนี้ตรีบาหลีนะครับ ต้นนี้ตรีฮาวายนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับจัดส่งฟรี
ใช่ ค่ะ หรือจะรับไปตั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าสวยน้องสวยทั้งทั้งสองกระถางเลยเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนที่ปุ๋ยถือต้นนี้คือ มัทนาค่ะ มัทนาสวยๆ สีแจ่มๆแบบนี้เลยเนี่ยน้องปุ๋ยให้ดูสีชัดๆเลยค่ะ มัทนามีมาเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะพี่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวปาล์มให้ดูต้นใหญ่นะครับนี่ครับพัฒนาไซส์ใหญ่
ต้นใหญ่ ใช่ไซส์ใหญ่
นะครับผม
ส่วนที่ปุ๋ยถือคือจะเป็นไซส์ไซส์เล็กเนาะไซส์ที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากสะสมหลายๆ สายพันธุ์หลายๆ ชื่ออะค่ะ อันนี้ก็คือเหมาะเลยหยิบได้เลยค่ะห้าแถมหนึ่งสิบแถมสองให้เหมือนเดิมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า
ครับผม
มัทนาค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากุมภกันนะครับผมไม้สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมเลยต้นนี้สีสวยมากนะครับผมสีเหลืองสวยๆเลยนะครับกุมภกันนะผมคุณลูกค้าที่สะสมต้นโกศลควรจะมีต้นนี้ไว้นะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมีพี่ๆหลายท่านไม่ทันนะจ๊ะ วันนี้น้องปุ๋ยกับน้องปาล์มก็หยิบมาให้อีกเช่นเคยค่ะ
ครับผมกุมภกันนะครับ
ใช่ ส่วนที่ปุ๋ยถือต้นนี้ก็คือปะกายทองค่ะ ปะกายทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปะกายทองเป็นไม้ที่หายไปพักนึงแล้วค่ะพี่จ๋า วันนี้น้องปุ๋ยกับน้องปาล์มก็ได้หยิบมาให้อีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วหยิบมาสองกระถางมีพี่ๆรับไปแล้ว วันนี้พี่ท่านไหนที่ไม่ทันหยิบได้เลยนะคะ ปะกายทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า
ครับผมแล้วก็ กระถางสุดท้ายนะครับผม
ใช่ค่ะ
ประกายทองถ้าเป็นต้นอื่นไซส์ก็จะเล็กกว่านี้แต่ต้นนี้คือสวยที่สุดใหญ่ที่สุดนะครับ
ใช่ ไซส์บรึมเลยค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าซับประเสริฐนะครับผมซับประเสริฐก็เป็นไม้โบราณอีกหนึ่งสายพันธุ์อีกหนึ่งชื่อนะครับผมสวยมากมีตั้งแต่ สมัย ก่อนๆเลยนะครับผมต้นนี้มีเป็นลักษณะพุ่มนะครับมีหลายกิ่งหลายช่อนะครับผมมีชื่อว่าซับประเสริฐนะครับสวยมากใบกลมกัดสีสวยนะครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนต้นนี้คือ
น้ำตกเอราวัณนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำตกเอราวัณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คลิปที่แล้วก็ได้มาเนาะ ได้มาหนึ่งกระถางปะ
คลิปที่แล้วไม่ได้มา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
เอออ๋อคลิปที่แล้วได้มาหนึ่งต้น
ใช่ แล้วมีพี่พี่บางท่านไม่ทันเหมือนกัน
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เลยหยิบมาให้เหมือนกันค่ะ น้ำตกเอราวัณค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดิมจ้า
ครับผม
สั่ง
สั่งห้าแถมหนึ่งสั่งสิบแถมสองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับผม
โทร โทรเบอร์ไหนนะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะครับผม
หรือ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ
ครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า คะชาชาตินะครับผมไม้ใบบิดเกลียวนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีได้สวยมากนะครับคะชาชาตินะผมนานๆก็จะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่ทำจำนวนได้ยากนะครับผมแนะนำเลยนะครับคะชาชาตินะครับ
ต้นนี้คือวาลีกุญชรค่ะ วาลีกุญชรที่แปลว่าอะไรนะ ช้างน้ำตัวน้อยไหม
ใช่ครับผม
เนี่ยค่ะ
แปลว่าช้างน้ำตัวน้อยนะครับ
ไม้ต้นนี้ทนนะคะ ทนแดดทนฝนทนทุกสภาพอากาศเลยค่ะ ต้นเนี้ย ทนจริงๆค่ะ อยู่กลางแดดกลางแจ้งก็อยู่ได้นะคะ ต้นเนี้ย น้องสามารถอยู่ได้เลยค่ะ วาลีกุญชรจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย ฟอร์มแบบนี้เลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดิมจ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสาวิตรีนะครับผมสวยมากใบใหญ่นะครับไซส์กระถางหกนิ้วแต่ว่าใบใหญ่มากนะครับผมใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผม
ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าไหม
ใหญ่กว่าหน้านะครับเออหน้าใหญ่กว่านะครับ
<laughs> หน้าใหญ่กว่า
อ่ะต่อไปครับผมสาวิตรีนะครับสวยมากนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสาวิตรีนะครับ
ส่วนต้นนี้ ไอยาลาค่ะ
ไอ รา
นี่ค่ะ เป็นไม้ที่พี่ๆไม่ทันเช่นกันค่ะ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วหยิบมาหนึ่งกระถาง รอบนี้หยิบมาให้อีกแล้วค่ะ พี่คนไหนไม่ทันไอยาลาหยิบได้เลยนะคะ พี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไอยาลาค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมนะครับเป็นตับจังหวัดนะครับผมตับจังหวัดต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับใบกลมสีแดงสวยๆเลยนะครับ ต้นนี้จังหวัดมุกดาหารนะครับผมมีจำนวนน้อยมากรีบได้รีบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม้ไม่ค่อยมีจำนวนด้วยเนาะ
ใช่ครับผม จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ต้นนี้คือท่าเสด็จค่ะ ท่าเสด็จสวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่นะ ถึงน้องจะอยู่ในไซส์กระถางหกนิ้ว แต่ว่าน้องต้นใหญ่มากเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนรับไปสามารถเปลี่ยนใส่แปดนิ้วได้เลยนะคะ ท่าเสด็จค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกันจ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับผมใบกลมนะครับเป็นไม้ใบกลมเล็กนะครับผมนี่ครับกัดสีได้สวยมากนะผมกัดเป็นสีส้มสีแดงสีเหลืองนะครับผมหลากสีเลยนะครับต้นนี้ต่างหูชาววังนะครับผมเป็นลักษณะทรงพุ่มเลยนะครับสวยมากนะครับผมนี่ครับต่างหูชาววังนะครับ
ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับผม
จ้าต้นนี้มหาอำนาจจ้ะใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
เนี่ยมหาอำนาจสวยๆเลยพี่แบบฟอร์มก็สวยฟอร์มเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบเนี้ย สวยๆยอดเดินดีสีสดๆเลยค่ะ
มหาอำนาจเป็นไม้ใบแข็งนะครับผมสามารถอยู่แดดได้นะครับ
ใช่ ใช่ ตัวนี้จะทนแดดกว่าเพื่อนค่ะ มหาอำนาจจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมบางกอกเป็นไม้ที่เด่นนะผมเด่นที่ลวดลายของใบเขานะครับลายของใบเขาเหมือนกับลายกระหนกเลยลายเด่นกัดสีแดงนะครับผมสวยมากนะครับบางกอกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ต้นปิดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ต้นนี้คืออะไรน้องปาล์ม
พลายภูเขาทองนะครับผมสวยมาก่นะครับ
ใช พายภูเขาทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดูความแผ่ใบของน้องสวยมาก ลักษณะใบของน้องสวยมากค่ะ
นี่ครับ
พายภูเขาทองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันจ้า
รอบที่แล้วนะครับผมได้ไซส์ใหญ่มากระถางละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมความสูงสูงกว่ากันประมาณสิบเซนนะครับ
เป็น
รอบนี้ได้ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมาไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับพลายภูเขาทองนะครับ
ใช่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีจ้า สั่งห้าแถมหนึ่ง สั่งสิบแถมสองให้เลยจ้า
ครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมสามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะผม
ใช่ค่ะ
รอรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
ใช่ ค่ะ
โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีสั่งห้าแถมหนึ่งสั่งสิบแถมสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มกับปุ๋ยลงคลิปไม้สวยๆจะได้เข้ามารับชมก่อนใครนะผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รอรับสายนะคะ